แคมเปญสำหรับนักสร้าง Financial Advisor มืออาชีพนะครับเปกันอย่างต่อเนื่องให้นักสร้าง FA นะครับไตรมาสก่อนต่อเนื่องไปจนถึงจบ 31 ธันวาคมนี้นะครับ การสร้างตัวแทนแน่นอนครับโดยเฉพาะ Q ที่ 4 นี้เป็น Q ที่สำคัญมากสำหรับท่านผู้บริหารหน่วยที่จะต้องสร้าง2 Real Agent กันในรอบปีนะครับเพื่อรักษาสถานะสัญญาผู้บริหารหน่วยเราทราบกันดีและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ Next Gen Agency Leader ที่จะเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารหน่วยการสร้างทีมงานสำคัญมากๆครับ 1. การสนับสนุนค่าสอบใบอนุญาตตัวแทน 2. สนับสนุนค่าอุปกรณ์การทำงานคือ iPad นะครับ 3. สนับสนุนเสื้อเกียรติยศสำหรับตัวแทน Financial Advisor หรืออย่างที่ 4 โบนัส FA 5 ปี 5 ล้านและ 5 โบนัสการสร้าง FA อีก 1 ล้านนะครับรวมทั้ง 4 และ 5 ก็จะรวมกันเป็น 6 ล้านทีเดียวครับนะครับรายการแรกนะครับมีโบนัสให้ตัวแทนถึง 2 ต่อนะครับสำหรับกรมธรรม์ใหม่ที่มีเบี้ยเต็มปีตั้งแต่ 250,000 บาทขึ้นไปนะครับต่อแรกเมื่อท่านพาลูกค้าชำระเบี้ยด้วยบัตรเครดิตนะครับตัวแทนรับโบนัสไปเลยนะครับกรมธรรม์ละ 2,000 บาท และหากชวนให้ลูกค้าสมัครออโต้เปย์ได้ในกรมธรรม์ฉบับนี้จะได้รับเงินเพิ่มต่อที่ 2 อีก 1,200 บาทจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง 3,200 บาทต่อกรมธรรม์และอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับออโต้เปย์โบนัสยังคงต่อเนื่องสำหรับกรมธรรม์ใหม่เหมือนเช่นเคยครับโดยจะได้รับโบนัสเมื่อสมัครหักบัญชีบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับเน้นลูกค้าสามารถแบ่งชำระบัตรเครดิตที่ร่วมรายการเพื่อผ่อนชำระนะครับ 0% 6 เดือน ขอย้ำนะครับว่าหากชำระผ่านโครงการนี้ลูกค้าจะไม่ได้รับ Shopee Code นะครับกรณีลูกค้าชำระบัตรเครดิตธนาคารที่ร่วมโครงการแบบเต็มจำนวนจะมีสิทธิ์ได้รับเครดิตเงินคืนด้วยนะครับใครที่สะสมในเวอร์ชัน1ไปแล้วอย่าลืมต้องไม่พลาดเวอร์ชัน2นะครับอันนี้เป็นชิบะในรูปแบบที่สวมยูนิคอร์นนะครับแคมเปญต่อเนื่อง2แคมเปญนี้ยังคงอยู่นะครับรับส่วนลด 5% สำหรับเบี้ยประกันปีแรกของสัญญาเพิ่มเติมที่ผ่านเงื่อนไขและแคมเปญนะครับในกลุ่มต่างๆที่เราเห็นบนหน้าจอนะครับแล้วก็เป็นแคมเปญที่แจกหนักไม่กักเลยนะครับสำหรับกรมธรรม์ใหม่ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับโดยเฉพาะในการเพิ่มคอมโบที่ 3 ด้วยแคมเปญใหม่ของเรานี่แหละครับเพราะว่าในช่วง ท้ายๆปีแบบนี้นะครับในเข้าสู่ฤดูหนาวเราทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่สภาวะอากาศเนี่ยไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่ครับมีภาวะฝุ่นในอากาศเยอะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของโปรสู้ฝุ่นเกาะกระแส PM 2.5 ช่วงปลายปีจึงเกิดขึ้นนะครับเพียงลูกค้าซื้อกรมธรรม์ฉบับใหม่และแนบสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงที่เข้าร่วมโครงการและมีจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำตามที่กำหนดนะครับ เราเพิ่มความคุ้มครองเพิ่มอีก 50% นานถึง 3 ปีสำหรับ 2 โรคร้ายแรงนะครับโรคที่ 1 โรคมะเร็งปอดระยะลุกลามและ 2 โรคหลอดลมปอดอุดกั้นเรื้อรังรุนแรง หรือโรคปอดระยะสุดท้ายครับ โดยจำนวนเงินเอาประกันภัย เพิ่มเติมสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 2 ล้านบาทต่อรายชีวิตนะครับหมายความว่าอนุสัญญากลุ่ม เพิ่มเติมกลุ่มโรคร้ายแรงต่างๆที่เข้าเงื่อนไขบริษัทเนี่ยเขาจะเพิ่มให้ 50% ทุกกลุ่มแต่ท้ายๆทุกกลุ่มที่เราซื้อรวมกันนะครับให้สูงสุดได้ไม่เกิน2ล้านบาทต่อรายชีวิตครับสำหรับนะครับตัวแทนในกลุ่มที่เรียกว่ามือหนักมือใหญ่นะครับเน้นเบี้ยรายใหญ่นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเช่นกันนะครับปรับลดทุนประกันของผลิตภัณฑ์ Infinite Wealth Prestige จาก15ล้านบาทเหลือเพียง10ล้านบาทเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับและไปกันต่อที่ผลิตภัณฑ์ตระกูล AIA Legacy Prestige ทุนประกัน20ล้านบาทขึ้นไปลูกค้าจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 10% เพียงเลือกระยะเวลาการชำระตามที่บริษัทกำหนดครับผม และต่อมานะครับแคมเปญเพื่อดึงดูดลูกค้ารายใหม่ ที่ยังไม่มีกรมธรรม์รายเดี่ยวกับ AIA นะครับ AIA เราให้ฟรีนะครับประกันชีวิตอีก 100,000 บาท โดยสำคัญที่สุดนะครับต้องสร้างลิงก์และแชร์แคมเปญนี้เพื่อให้ลูกค้าเราไปลงทะเบียนง่ายๆผ่าน iMo Smart เร่งกันหน่อยนะครับสำหรับแคมเปญนี้ มาถึง 30 พฤศจิกายนเช่นกันครับไม่มีต่อแล้วนะครับ โอกาสสำหรับการวางแผนเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะไตรมาสที่ 4 เดือนนี้เป็นไตรมาสที่กลุ่มที่จะต้องเสียภาษีนะครับลูกค้าที่ต้องเสียภาษี อย่าลืมไปเน้นย้ำกับลูกค้านะครับในเรื่องของรายชื่อลูกค้าปัจจุบันที่ยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ไม่ครบไว้ให้เราดึงลีดออกมาให้นะครับซึ่งเราเข้าไปดูได้ในที่แคมเปญบน AA1 นะครับ CS Smart Plan โบนัส 2,000 บาท 5,000 บาท และ 10,000 บาท สำหรับผู้ที่ขายประกันกลุ่มแบบไม่สำเร็จรูปตามเงื่อนไขที่ประกาศ แล้วก็ Life in Group Bonus สูงสุด 3% สำหรับผู้ขายประกันรายเดี่ยวให้กับลูกค้าองค์กรนะครับ ไปกันต่อเนื่องนะครับสำหรับ LIG หรือ Life in Group ในไตรมาสที่ 4 นะครับสำหรับท่านที่ขาย LIG กรมธรรม์ใหม่ แนบสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มโรคร้ายแรงหรือ CIPPR นะครับจะได้รับโบนัสพิเศษถึง 2 ต่อคือ ต่อที่ 1 รับโบนัส 3% ของเบี้ยสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มโรคร้ายแรง เมื่อมีเบี้ย ของเดือนพฤศจิกายนมากกว่า 10,000 บาท และ 2% สำหรับ 5,000 บาท ต่อที่ 2 รับโบนัสอีก 3,000 บาท เมื่อมีผลงานต่อเนื่องครบ 3 เดือน และสำหรับนักขายนะครับ Worksite Marketing นะครับสามารถสะสมผลงาน Worksite Marketing ตลอดไตรมาสที่ 4 นี้เป็นธุรกิจใหม่นะครับได้ครบ 30,000 บาทขึ้นไป จะได้รับโบนัสสูงสุด 3,000 บาท ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในโครงการได้ที่ iMo Smart เช่นกันครับ ห้ามพลาดนะครับโค้งสุดท้ายของปีนี้ครับการท่องเที่ยวในกลุ่มประกันธุรกิจองค์กรนะครับสำหรับ 3 การท่องเที่ยวที่ยังคงต่อเนื่องอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น CS Annual Convention 2025 ท่องเที่ยวเมืองเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองสวยงามสวยเมืองหนึ่งนะครับของจีนที่ครั้งหนึ่งเราควรจะมีโอกาสได้ไปชมนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับ Worksite Marketing Annual Summit นะครับ 2025 พาทุกท่านไปมาเก๊านะครับสุดท้ายนะครับสำหรับ CS Champion Club 2026 ท่องเที่ยวแอวเหนือเชียงใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ ADB เมื่อซื้อแบบประกัน AA สะสมทรัพย์ 15/25 แบบไม่มีเงินปันผลนะครับ สำหรับแคมเปญ FlexiPack Conversion ที่สนับสนุนให้ลูกค้าปัจจุบันต่ออายุกรมธรรม์อย่างต่อเนื่องและ GPA Renewal ยังคงรับฟรีความคุ้มครองประกันชีวิตกลุ่ม 50,000 บาทเช่นเดิมครับ และเสริมด้วยแคมเปญพิเศษครับสำหรับลูกค้ากลุ่มข้าราชการนะครับและพิเศษกว่า นะฮะรวมไปถึงข้าราชการบำนาญตลอดจนคนในครอบครัวที่เป็นสายตรงของข้าราชการกลุ่มนั้นนะครับผมไปทราบข้อมูลมาว่าข้าราชการในประเทศไทยของเราปัจจุบันเพียงกว่า 1,700,000 คนถือว่าเป็นกลุ่มตลาดที่ใหญ่และน่าสนใจมากนะครับท่านสามารถมอบสิทธิพิเศษทุน ADB ฟรี 2 ปีนะครับมูลค่าสูงสุด 2 ล้านบาทให้กับลูกค้าของท่านผ่านการขายผลิตภัณฑ์ในโครงการประกันชีวิตเปี่ยมสุขหรือกบข.เพียงแค่ท่านเลือก Worksite Marketing และเลือกกบข.ในรายการที่ขายนะครับในเป็นรายเดี่ยวใน iPost Plus นะครับผม รางวัลเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาท 1,500 บาท 3,000 บาท 6,000 บาท 10,000 บาททีเดียวครับ และสเต็ปการทำงานก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าจะต้องมีเบี้ย 30,000 50,000 100,000 500,000 และก็ 1 ล้านบาท แต่ที่สำคัญผมอยากจะเน้นนะครับว่า เบี้ยทุกๆนะครับ1ล้านบาทถัดไปที่จากการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยท่านจะได้รับเพิ่มเลยครับล้านละ 10,000 บาทเลยทีเดียวครับจัดหนักจัดเต็มมากๆครับการที่เริ่มต้นได้3เดือนในปี 3 รายขออภัยครับ3รายในเดือนที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ในเส้นทางที่จะมีสิทธิ์รับApple Watch อยู่ของทั้งประเทศประมาณ 1,500 คนนะครับสำหรับ 5 รายที่เริ่มต้นได้ในเดือนที่ผ่านมามีจำนวนเรียกว่าเกือบ500 คน และจำนวน 10 รายเนี่ยก็ประมาณ 50 กว่าท่านแล้วนะครับเพราะนั้นท่านเริ่มต้นในเดือนตุลาได้แล้วไม่ว่าจะอยู่ใน tier ไหน stage ไหน เดือนพฤศจิกายนต้องไม่พลาดนะครับรักษาฐานรักษาจำนวนรายในแต่ละขั้นที่ท่านทำได้และก็ต้องต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับท่านก็จะได้รับในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Apple ตาม 3 รายการที่เราได้กล่าวมานะครับแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่า ลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับจะต้องเป็นลูกค้าต้องไม่ซ้ำรายบุคคลนะครับแล้วก็เบี้ยขั้นต่ำต่อรายจะต้อง 10,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ในข้อมูลของเราเช่นกันนะครับของเดือนตุลาคมที่ผ่านไปนะครับจำนวนผู้พิชิตคุณวุฒิและจำนวนที่นั่งที่เราได้ มีสถิติทำไว้นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับถึง 708 ท่านและก็ที่นั่งเกือบ 1,200 ที่นั่งแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ ไม่ว่าจะติดคุณวุฒิไปแล้วหรืออยู่ใน potential ที่กำลังจะติดนะครับเราจะไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน 1,500 คนที่ฮอกไกโดกันให้ได้นะครับ ไปต่อนะครับโค้งสุดท้ายนั้นเราจึงต้องจัดแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับเพียงเรามีเบี้ยสะสมนะครับ CIPPR นะครับอนุมัติใหม่ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนะครับไปจนถึง 31 ธันวาคมปีนี้นะครับขั้นต่ำ 350,000 บาทรับตั๋ว 1 ที่นั่งนะครับตั๋วบิน 1 ที่นั่ง 550,000 บาทรับตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่งนะครับแล้วก็พิเศษนะครับไตรมาสที่ 4 นี้ครับสะสมเพิ่มอีกนะครับ 350,000 บาทเรามีสิทธิ์รับเพิ่มที่นั่งที่ 3 จะสังเกตว่าจากตารางเดือนที่แล้วนะครับเรามีประกาศไว้ในเดือนตุลาคมว่า และพฤศจิกายนนั้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เรามีความพิเศษเกิดขึ้นคือ เรามี2รายการเพิ่มขึ้นอีก2 tier นะครับ tier ที่เพิ่มขึ้นเราไปโฟกัสเลยครับที่ส่วนที่ไฮไลท์ที่หน้าจอนะครับเบี้ยนะครับ 75,000 บาทสะสมเงินรางวัลได้ 7,500 บาท และถ้าทำเบี้ยได้ถึง 100,000 บาทขึ้นไปนะครับสะสมไปเลยครับ 10,000 บาท และไฮไลท์ไว้เลยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านสามารถทำ Active CIPPR ต่อเนื่อง ทั้งเดือนตุลาคมและในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เงินรางวัล2เดือนที่เรารวมกันนะครับที่สะสมไว้นะครับ ต้องติดต่อกัน2เดือนด้วยนะครับท่านจะได้รับเพิ่มอีก 1.5 เท่าของเงินรางวัล Pocket Money สามารถดูรายละเอียดได้ แล้วก็ ในโอกาสนี้เราเองในนามของฝ่ายบริหารตัวแทนนะครับ ต้องขอขอบคุณพลังตัวแทนทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันรวมพลังในการขาย AIA Elite Income Prestige Unit Link นะครับ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่การเปิดแบบประกันอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเรียกว่าผลตอบรับที่ทุกท่านนะครับ ออกไปนำเสนอให้ลูกค้า ดีทีเดียวครับ ยอดการ เรียกว่ายอดการขายล่าสุดนะครับ ถึง 237 ล้านบาททีเดียวนะครับ แล้วก็ยังคงมีความต่อเนื่อง และผมคิดว่า สินค้าตัวนี้นะครับ AIA Elite Income Prestige นะครับ จะเป็นตัวเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยผลักดันกระตุ้น ให้ทุกท่านทำงาน Q ที่ 4 ของปีนี้ และ โบนัสได้ทั้ง Q4 และโบนัสปีได้อย่างถึงเป้าหมายนะครับ ได้อย่าง ร่ำรวยและมีคุณภาพนะครับ เป็นอีกสินค้าตัวหนึ่งที่เรียกว่า เดือนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแคมเปญ Infinite Wealth Prestige ที่เราเรียกว่าปรับทุนประกัน ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 ล้านบาท เราสามารถนำส่งผลงานได้นะครับ จนถึง 30 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับ และสำคัญที่สุดตัวนี้เช่นกันนะครับว่า High Net Worth Treasure Racing 2025 เราเรียกว่าเป็นแคมเปญหนึ่งที่ต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่งคั่งที่ส่งต่อได้นะครับ เรียกว่าโค้งสุดท้ายนี้ High Net Worth Treasure Racing ที่ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้น ผมคิดว่าเดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เรายังมีโอกาสที่เราจะขึ้นไปอยู่ใน ranking ของคนที่จะทำคุณวุฒิตัวนี้เพื่อไปต่อนะครับ เรียกว่าจำกันง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ผลงาน High Net Worth นะครับเบี้ยรวมกันเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนขั้นต่ำ 250,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านจะเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ ไปชิงรางวัลสูงสุดได้สูงสุดถึง 12% ของเงินรางวัลสะสม แต่ท่านต้องทำ2เดือนสะสมให้ได้ก่อนนะครับการแข่งขัน พลังตัวแทนนะครับ Elite Advisor กับ 2 เดือนสุดท้ายในการทำผลงาน High Net Worth เพื่อสะสม Elite Stamp แล้วนำสแตมป์นั้นไปแลกรับรางวัล โดยรางวัลสูงสุดคือตั๋วเครื่องบินนะครับ Business Class 2 ที่นั่ง ไปยังมหานครที่สวยที่สุดนะครับ นครปารีสนะครับ บัตรกำนัลที่พักโรงแรม Four Seasons นะครับ Four Seasons Georges Chaing Paris นะครับ 5 วัน 4 คืนนะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในการสะสมกับ Elite Advisor ครับ เริ่มด้วยนะครับ A-Life และ IC นะครับ กับแคมเปญส่งท้ายปี 2568 นะครับที่จะชวนพลังตัวแทนของเรานะครับเรียกว่ามาสร้างรายชื่อและปิดการขายเร่งทำผลงานโค้งสุดท้ายของปีนี้ เป็น 2 ต่อนะครับ ต่อที่ 1 ตัวแทนเราเนี่ยครับต้องสร้างรายชื่อได้ 30 รายชื่อผ่านแอปพลิเคชัน A-Life หรือ iSay โดยใน 30 รายชื่อนั้นต้องมีชื่อผู้มุ่งหวังที่มีเรียกว่าน่าจะเป็นลูกค้าเราได้นะครับในผู้มุ่งหวัง 10 รายชื่อ แค่นั้นเองนะครับแล้วรับเลยไปเลยนะครับ Shopee Voucher มูลค่า 1,000 บาท ต่อแอปพลิเคชันนะครับ และถ้าทำได้ทั้ง 2 แอปพลิเคชันก็รับไปเลยครับ 2,000 บาท ในต่อที่ 2 นะครับ เรายังมีร่วมทริป A-Life และก็ iSay Wellness Retreat in Bali นะครับซึ่งตัวแทนทุกคนนะครับ เราเรียกว่าเอาไป rank 30 คนแรกนะครับของประเทศที่จะได้ที่ทำเบี้ยสูงที่สุดนะครับที่จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วม A-Life and iSay Wellness Retreat in Bali เพื่อทำ เมื่อทำตามเงื่อนไขรายละเอียดท่านไปดูนะครับไปตามประกาศของบริษัทได้เลยนะครับและก็ขอฝากเพิ่มเติมนะครับสำหรับการสร้างตลาดใหม่ด้วย iSay 2.0 พร้อมรับของกำนัล 3 ขั้นตอนนะครับได้ตามเรียกว่า ตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะครับทำตาม step นะครับขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วก็มีพิเศษอะไรรบกวนท่านไปดูรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในส่วนของลูกค้า AA Plus Go Green Grooving in the Park ที่ทางทีมได้พูดไว้นะครับในช่วงต้นเรายังมีต่อเนื่องเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นครับเรายังมีแคมเปญประกันกลุ่มจาก A-Life ตัวแทนสามารถแนะนำลูกค้าและผู้มุ่งหวังรับสิทธิได้ผ่านการส่ง QR Code และแชร์ลิงก์แนะนำเพื่อนจาก A-Life แคมเปญนี้นะครับให้ความคุ้มครองถึง 150,000 บาทเป็นระยะเวลา 1 ปี ผู้มุ่งหวังก็รับสิทธินี้ได้เช่นกันเรายังจะต้อง เรียกว่าปีถัดไปนะปีหน้าเราจะต้องไปสร้างความประทับใจอีกที่ Annual Convention ที่เวียนนาออสเตรียนะครับแล้วก็สำหรับ ของตัวแทนใหม่นะครับทริปเวียดนามนะครับก็ยังคงต่อเนื่องอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ AA เรายังคงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมและไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับ